ว่า10 นิ้วพนมก้มลงกราบ สวัสดีครับ แฟนๆทั้งหลายขอบคุณนะครับ พี่น้องทุกท่านฟังแหล่หลวงพ่อปานกันให้ชื่นใจขอบคุณนักร้องที่มาทั้งหมด อาจารย์ไวยพจน์ ที่เป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งนั้น ว่ามิ่งมิตร แม่ขวัญจิต ว่าขวัญใจ ขอบพระคุณไปยังสีไพร สีไพรน้องสาวคนดีขอบคุณอีกครั้ง ว่าอีกสักคนชื่อทศพลน้องชายคนดีขอบคุณปองเหน่งที่มีน้ำใจ ชื่อสดใส ยังไงน้องพี่ตัวผมนั้น ได้มาเริ่มงานเป่าหลวงพ่อปานให้กับน้องพี่ขอบพระคุณ นักร้องที่มา ด้วยความศรัทธาหลวงพ่อปานองค์นี้ ว่าขอบพระคุณไปยังแม่พ่อเหล่าอบต.นายกคนดีอีกเทศมนตรี ว่าเทศบาลขอกราบกรานในงานครั้งนี้ขอบพระคุณที่ให้แรงใจ ชาวจีนชาวไทยทั่วทุกถิ่นที่ อำเภอบางบ่อสมุทรปราการตำบลคลองด่านเรามีของดี ขอบพระคุณที่มาทุกท่าน ที่มาร่วมงานหลวงพ่อปานครั้งนี้ให้บุญกุศล ทุกท่านรับไป ให้มีโชคชัยกันเถิดน้องพี่ ว่าขอบพระคุณไปยังอาจารย์ว่าอาจารย์เจ้าอาวาสองค์นี้ ว่าให้โอกาสได้มาทำงานงานหลวงพ่อปานขอให้โชคดี บริจาคเอาเงินเข้าวัด บอกกันชัดๆเอาไว้ตรงนี้ ไม่มีการหัก ว่ารายได้แต่ว่ารายจ่ายมีคนออกทุนให้น้องพี่ขอพระคุณ ไปยังทุกท่านพี่น้องชาวคลองด่านที่น้ำใจดีจะไม่ลืมพระคุณ อุดหนุนบ้านเราบอกไปยังหนุ่มสาวรุ่นน้องรุ่นพี่กราบขอพระคุณว่าอีกสักคนท่านพระครูมงคลพิพัฒนาคุณน้องพี่ ท่านเจ้าอาวาสว่าวัดมงคล วัดมงคลโพธาวาเรานี้ประธานจัดสร้าง ว่า100 ปีเสาห้าของดีเก็บไว้น้องพี่ ว่าหลวงพ่อปาน จำกันเหลือเชื่อเป็นลูกของเสือว่ารุ่น100 ปี อภินิหาร นั้นมากมายเรื่องรือกันไกล หลายถิ่นที่ ว่า100 กว่าปี ว่าผ่านพ้นวัตถุมงคล ว่าของเรานี้ เชิญนะครับ ฉันสาธุชนมีใจอันเป็นกุศลเชิญมาวัดนี้จะนำรายได้มอบให้ทางวัด บอกกันชัดๆว่าอีกสักที ขอพระคุณผลิตภัณฑ์ของเรานั้น น้ำใจแสนดี ว่าโสมปู่เซิน ว่าเป็นนายทุนกราบขอบคุณ เอาไว้ตรงนี้พี่น้องที่รัก ต่างมีน้ำใจ เราเป็นชาวไทยเลือดสีเดียวกันน้องพี่จงรักกันไว้ ให้มันยิ่งใหญ่ ชาติไทยเรานั้นใส จะได้สุขี ว่าขออวยพรทุกท่านรวมบุญกราบขอบคุณขอให้โชคดี ขอบพระคุณผลิตภัณฑ์โสมปูเซินนะครับผมกรุงศรีวิไลขอขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาร่วมทำบุญกุศลให้หลวงปู่พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจหลวงปู่ปานบ้านเราครับตำบลคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการอำเภอบางบ่อขอบพระคุณในความเมตตาของทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญได้ซื้อแผ่นซีดีนี้ไปเก็บไว้นะครับจะได้รู้ว่าประวัติของหลวงปู่เหล่านั้นเป็นมาอย่างไรขอขอบคุณและขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอให้บุญบารมีของหลวงปู่ปานคุ้มครองพี่น้องที่รักทุกท่านจะไปทางไหนก็ให้ประสบแต่โชคดีและปลอดภัยตลอดกาลครับขอบคุณครับ